ห้าคำสอนของหลวงพ่อชา สุภัทโท ธัมมะอยู่ที่ใจ อยู่กับชีวิตประจำวัน อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ไกล หนึ่ง ทุกข์คือครูผู้สอนให้ตื่นรู้ หลวงพ่อชาสอนว่า ทุกข์มันดี เพราะมันสอนให้เราฉลาด ถ้าไม่มีทุกข์ไม่มีใครเริ่มมองหาธัมมะ ถ้าไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีใครรู้ค่าความสงบ ชีวิตของทุกคนย่อมต้องผ่านความสูญเสีย ความผิดหวัง ความโดดเดี่ยว แต่หลวงพ่อชาบอกว่า อย่าหนีมัน เพราะทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูของใจเราเอง ทุกข์เป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นตัวจริงของใจ ว่าเรายังยึด ยังโกรธ ยังกลัว หรือยังอยากอะไรอยู่ เมื่อใดที่เรามองทุกข์อย่างเข้าใจ ทุกข์จะกลายเป็นธัมมะทันที หลวงพ่อชากล่าวว่า ให้ดูทุกข์ไม่ใช่หนีทุกข์ การดูทุกข์คือรู้เท่าทันมัน เห็นมันตามความจริง ทุกข์เกิดจากความอยาก อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากไม่ให้เป็นอย่างนี้ แต่เมื่อเราเห็นว่าทุกสิ่งในโลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ใจเราก็จะเริ่มปล่อยวางเอง โดยไม่ต้องบังคับ ทุกข์จึงเป็นบทเรียนที่มีค่ามากที่สุด เพราะไม่มีครูใดสอนได้ลึกเท่าทุกข์ ไม่มีห้องเรียนใดกว้าง เท่าห้องเรียนของชีวิต เมื่อเราผ่านทุกข์ด้วยความเข้าใจ ทุกข์จะกลายเป็นปัญญา และนั่นคือทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง สอง ธัมมะอยู่ในชีวิต ไม่ใช่แค่ในวัด หลวงพ่อชามักเตือนลูกศิษย์ว่า อย่าไปหาธัมมะในป่า ในถ้ำ ในตำรา ให้หามันในใจนี่แหละ หลายคนเข้าใจผิดว่า ธัมมะคือเรื่องของพระ เรื่องของคนไปวัด แต่หลวงพ่อชาบอกว่า ธัมมะอยู่ในทุกขณะของชีวิตเรา อยู่ในเวลาที่เรากิน เดิน ทำงาน พูดคุย หรือแม้แต่ตอนทุกข์ เวลาลูกพูดไม่ฟัง นั่นคือธัมมะที่มาทดสอบความอดทน เวลามีคนพูดจาไม่ดีใส่เรา นั่นคือธัมมะที่มาทดสอบใจ เวลาถูกตำหนิ นั่นคือธัมมะที่มาสอนให้เราลดอัตตา หลวงพ่อชาเคยพูดว่า ธัมมะอยู่ในครัว อยู่ในนา อยู่ในตลาด อยู่ที่เราจะเห็นมันหรือไม่เท่านั้น นั่นหมายความว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หากคุณมีสติรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่ทำ เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ นั่นคือการปฏิบัติธรรมแล้ว ธัมมะไม่ใช่เรื่องของการหนีโลก แต่คือการอยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทัน อยู่กับความจริงของชีวิตอย่างสงบ เพราะเมื่อใจสงบ โลกทั้งใบก็สงบ เมื่อใจเข้าใจ โลกทั้งใบก็เข้าใจ สาม ปล่อยวางไม่ใช่ละทิ้ง คำว่าปล่อยวางของหลวงพ่อชา เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของธัมมะ วางได้ก็เบา ถือไว้ก็หนัก แล้วเราจะถือไว้ทำไม ชีวิตคนเราเต็มไปด้วยการยึด ยึดคนที่รัก ยึดสิ่งที่อยากได้ ยึดความคิดของตน ยึดคำพูดของคนอื่น ยึดแม้กระทั่งภาพลักษณ์ของตัวเอง หลวงพ่อชาบอกว่า สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มันมาแล้วก็ไป เหมือนเงาเมฆบนฟ้า ถ้าเราเข้าใจความไม่เที่ยงนี้จริงๆ ใจจะเริ่มวางลงโดยธรรมชาติ ท่านมักเปรียบว่า เหมือนคนถือของหนักไว้ทั้งวัน พอวางลงเท่านั้นแหละ โล่งทันที ปล่อยวางไม่ใช่ไม่รัก แต่คือรักอย่างไม่ยึด ไม่ใช่ไม่ทำ แต่คือทำอย่างไม่ทุกข์ เมื่อเราทำหน้าที่ด้วยใจที่ไม่ยึด ผลจะออกมายิ่งใหญ่ เพราะเราทำด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว ทำด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยอัตตา หลวงพ่อชาสอนว่า ทำเต็มที่แล้วปล่อยวาง อย่าทำด้วยใจอยากได้ผล เพราะเมื่อใจเราไม่ผูกไว้กับผล เราจะเป็นอิสระ และอิสรภาพนั้นเองคือความสุขแท้ที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก สี่ รู้เฉยๆก็พอ หลวงพ่อชามักพูดว่า รู้เฉยๆก็พอ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ฟังดูง่าย แต่แท้จริงคือแก่นของธัมมะทั้งหมด เวลามีความโกรธเกิดขึ้น รู้ว่าโกรธ เวลามีความสุข รู้ว่าสุข เวลามีความกลัว รู้ว่ากลัว แค่รู้ ไม่ต้องไปผลัก ไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องตัดสิน หลวงพ่อชาเปรียบว่า เหมือนเรานั่งดูรถผ่านไปบนถนน รถคันนี้ชื่อโกรธ คันนั้นชื่อสุข คันนั้นชื่อฟุ้ง แต่เราไม่ต้องวิ่งไปขึ้นคันไหน แค่ดูมันผ่านไป การรู้เฉยๆ คือฝึกใจให้ไม่หลงไปตามอารมณ์ เมื่อเรารู้เท่าทัน ใจจะไม่ถูกครอบงำ นี่คือสติ รู้ตัวอยู่เสมอ เมื่อใจมีสติ ความคิดจะไม่ลากเราไปในอดีตหรืออนาคต เราจะอยู่กับปัจจุบันที่แท้จริง หลวงพ่อชาเคยพูดว่า ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องคิดมาก แค่รู้มันตามความเป็นจริง ใจจะค่อยๆสงบ นี่คือทางกลางของการปฏิบัติ ไม่ฝืน ไม่หนี ไม่ไหลไปตามมัน แต่รู้เท่าทันอย่างมีเมตตา เพราะเมื่อเรารู้โดยไม่เข้าไปยุ่ง ใจก็จะใสเหมือนน้ำไม่ขุ่น นั่นคือความสงบที่แท้จริง ซึ่งไม่ต้องแสวงหาที่ไหนเลย ห้า ใจเป็นใหญ่ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ หลวงพ่อชาสอนว่า สิ่งทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ ถ้าใจดี ทุกอย่างก็ดี ถ้าใจเศร้า ทุกอย่างก็เศร้า คนส่วนมากใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตพยายามเปลี่ยนสิ่งภายนอก อยากให้คนเข้าใจ อยากให้โลกดีขึ้น อยากให้ชีวิตสมบูรณ์ แต่ลืมไปว่า ต้นเหตุของทุกสิ่งอยู่ในใจเราเอง ใจเป็นเหมือนจอฉายภาพ ถ้าใจขุ่น ภาพที่เห็นก็ขุ่น ถ้าใจใส โลกก็ใส หลวงพ่อชาเคยพูดว่า อย่าพยายามทำให้โลกสงบ ทำใจให้สงบก่อน แล้วโลกจะสงบเอง เพราะใจคือศูนย์กลางของทุกประสบการณ์ ถ้าใจสงบ แม้จะอยู่ท่ามกลางพายุ ก็ยังมีความสุขได้ แต่ถ้าใจฟุ้ง แม้จะอยู่ในวัดก็ยังทุกข์ หลวงพ่อชาสอนให้ฝึกใจให้เป็นมิตรกับตัวเอง อย่าด่าว่าใจ อย่าต่อว่าใจ แต่ให้รู้เท่าทันใจ ใจเหมือนเด็กเล็กๆ ถ้าเราเข้าใจมัน มันก็จะเชื่อฟัง แต่ถ้าเราไปกดมัน มันจะดื้อยิ่งกว่าเดิม จงเริ่มฝึกจากสิ่งเล็กๆ ฝึกเห็นความคิด ฝึกยิ้มกับอารมณ์ ฝึกให้อภัยตัวเอง นั่นแหละคือการฝึกใจ เพราะเมื่อใจเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยนตาม หลวงพ่อชาสุภัทโทไม่ใช่เพียงพระนักเทศน์ แต่คือครูแห่งความจริง ผู้ทำให้ธัมมะกลายเป็นเรื่องของชีวิตประจำวัน คำสอนของท่านไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก ไม่ต้องใช้ปรัชญา เพียงแค่ดูใจ และรู้ใจก็เพียงพอ ของจริงอยู่ที่ใจ ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ความคิด แต่คือความเข้าใจ หลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านสอนให้เราเห็นว่า ทุกข์คือครู ธัมมะอยู่ในชีวิต ปล่อยวางคือทางเบา รู้เฉยๆคือทางสงบ ใจคือรากของทุกสิ่ง หากใครน้อมนำไปปฏิบัติ จะพบว่าความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ได้ตามใจ แต่คือการเข้าใจใจต่างหาก หลวงพ่อชาเคยพูดไว้ว่า ไม่ต้องรอวันตายเพื่อพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ได้ทุกวัน ถ้าใจรู้เท่าทัน และนั่นก็คือสิ่งที่ท่านฝากไว้ให้โลกนี้ เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ธรรมดาแต่เปี่ยมด้วยพลังของความจริง ธัมมะไม่ต้องไปหาที่ไหน อยู่กับเรานี่แหละ อยู่ในใจนี่แหละ ถ้าเข้าใจใจก็เข้าใจธัมมะ ถ้าเข้าใจธัมมะก็เข้าใจชีวิต